เคสนี้จะเป็นเคสที่ดูแปลกนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าให้สังเกตว่าก่อนทำนะครับอันนี้จะเป็นรูปก่อนทำ นะฮะให้สังเกตดูตานี้นะครับสังเกตดูตานี้เนาะ คนไข้เนี่ยนะครับจะเห็นเหมือนกับว่ามีรอยชั้นตา นะครับอันนี้คือรอยชั้นตา เห็นไหมนี่คือรอยชั้นตาแต่ว่าชั้นตาไม่แน่นนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่พบได้ทั่วไปในตาของคนเอเชียคนไทยนะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับนะก็คือว่าชั้นตาเนี่ยมันเกิดจากไอตัวของรอยยึดที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในฝรั่งหรือคนที่มีชั้นตาชัดๆเนี่ยก็จะมีพังผืดยึดเข้าไปที่ตรงกล้ามเนื้อตานะครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ยจะดูเหมือนกับว่ามีชั้นตาที่ไม่เยอะ ดูชั้นตาที่ไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าชั้นตาที่ไม่ค่อยชัดเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เกิดทำให้ปัญหาที่ว่าหนังตาตรงนี้มันก็เลยดูเหมือนตกลงมาตกลงมาตกลงมานะครับทำให้ตาฝั่งนี้ดูคล้ายๆกับตาปรือนะครับเมื่อเทียบกับตาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้จะเห็นให้สังเกตดูว่าตาฝั่งข้างที่ชี้เมื่อกี้จะดูเหมือนกับว่าตาปรือนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก่อนทำเราก็ต้องตรวจก่อนว่าคนไข้เนี่ยมีอาการตาปรือหรือเปล่านะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนทำเราก็จะให้มองตรงไปข้างหน้ายกหนังที่มันตกขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูขอบของหนังตาที่มันมีขนตาอยู่เนี่ยว่ามันยังสูงระดับประมาณสัก1มิลต่ำกว่าขอบตาดำหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นตามนั้นก็ไม่มีอาการตาปรือนะครับเคสนี้ไม่มีอาการตาปรือนะครับแต่ว่าเราก็ทำเหมือนตาสองชั้นปกติเลยนะครับก็คือว่าเข้าไปก่อนทำแล้วก็เซตชั้นตาให้ดูนะครับแล้วก็เข้าไปเย็บชั้นตานะครับเหมือนกับอันนี้ที่ข้างล่างที่กดให้ดูก็คือว่าจะสังเกตว่าอันนี้คือการเย็บชั้นตานะครับอันนี้คือการเย็บชั้นตา นะฮะอันนี้คือการเย็บเราหลังจากที่เราเปิดอันนี้ข้าม step การวัดการเอาไขมันออกแล้วนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปเย็บชั้นตาโดยการที่เราจะเย็บไอ้ตัวของชั้นตรงนั้นแหละนะครับเข้าไปกับกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตาในส่วนนี้นะครับกล้ามเนื้อส่วนนี้หลังจากที่เราเย็บแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องทดสอบชั้นตาด้วยนะครับโดยการให้เราให้คนไข้เนี่ยหลับตาแล้วก็ลืมตาหลับตาแล้วก็ลืมตานะครับเพื่อที่ดูว่า ชั้นตาที่เราเย็บเข้าไปเนี่ยมีความตึงที่พอเหมาะสมหรือเปล่านะครับไม่ให้ตึงเยอะไปจนหนังตากระดกเยอะหรือว่าตึงน้อยไปจนหนังตามันตกลงมานะครับอันนี้คือลักษณะของการเย็บชั้นตาแล้วก็การทดสอบชั้นตาในระหว่างผ่าตัดนะครับซึ่งคนไข้จะไม่เจ็บหรอกนะครับเพราะว่าหลังจากที่เฉียชาปุ๊บทุกอย่างจะชาหมดแล้วก็สามารถที่จะลืมตาหลับตาได้สบายแล้วนะครับส่วนอันนี้จะเป็นรีวิวที่คนไข้หลังจากที่ทำไปประมาณ5เดือนแล้วก็ส่งมาให้ดูจะสังเกตว่าตาตอนนี้ไม่เห็นตาปรือละแล้วก็ตาโตดูสวยเป็นปกติเลยชั้นตาก็ดูเข้าที่ เหมาะสมกับใบหน้าทำให้ตาดูหวานขึ้นด้วยครับ